สวัสดีครับ ปาล์มมีโกสนไซส์ใหญ่ๆสวยๆมาฝากสี่กระถางครับผม จะเป็นบุษราคัมสามกระถางนะครับ แล้วก็เต่ารัตนชัยหนึ่งกระถางนะครับ สำหรับบุษราคัมนะผมราคากระถางละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ถ้าจับเป็นคู่นะผมปาล์มให้คู่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นนี้ครับผมบุษราคัมต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นนี้สวยมากใหญ่มากนะครับผมในไซส์กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ บุษราคัมต้นที่หนึ่งนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้บุษราคัมกระถางที่สองนะครับ ต้นที่สองนะครับ อยู่ในไซส์กระถาง สิบเอ็ด นิ้วเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้สวยมากนะครับผมแต่ละต้นใบไม่มีหล่นเลยนะครับ สวยใหญ่อลังการมากนะครับผมต้นนี้บุษราคัมต้นที่สองนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผมถ้ารับเป็นคู่คิดคู่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้บุษราคัมกระถางที่สามนะครับผมต้นนี้สวยมากใหญ่มากนะครับผมใบไม่มีหล่นเลยนะครับ สวยใหญ่อลังการนะครับผมบุษราคัมไซส์ใหญ่ๆแบบนี้หายากนะครับผมรีบได้รีบเลยตอนนี้เหลือเพียงสามกระถางสุดท้ายแล้วนะครับ รีบได้รีบเลยนะครับผมบุษราคัมกระถางที่สามนะครับหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ คู่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะครับผมต้นนี้คือเต่ารัตนชัยนะครับ อยู่ในไซส์กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมเต่าต้นนี้มีความพิเศษนะครับผม ต้นนี้คือความสูงหนึ่งเมตรเลยนะครับ ยอดเดินดีฟอร์มสวยนะครับผมใบไม่มีหล่นเลยนะครับ ใบเรียงเป็นระเบียบมากนะครับผม ต้นนี้เต่ารัตนชัยนะครับ กระถาง สิบเอ็ด นิ้ว ความสูง หนึ่ง เมตรนะครับ สวยมากใหญ่มากแล้วก็สูงมากนะครับ ต้นนี้ให้ในราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมสนใจรับทักแชทได้เลยนะครับ